โอ้โห เก่งมากเลย ตาแข็งเลยไม่แข็งให้ โอ้ย
ตอบไม่ได้เลย
อันนี้ขี่ชิงช้ากันค่ะ โอ้
จ้า
อันนี้ เกมยาย นี่เราอยู่ไหน อยู่เถียงนาค่ะ
อาจารย์นักเรียนนี้อันนี้นักคือดันนะ
เอาแล้วนะแกว่งแล้วนะแรงยังเอาแรงแรงใช่ไหม
ดิว
เอาแล้วนะเออจุนโตโอ้โห
ดิว
จุนโตแกว่งแรงมากเลย
ดิว
เออยกขาขึ้นด้วย โอ้โหตัวเก่งจังเลย ตาก็เก่งโอ้โห ตาให้แม่กูให้แม่กวยให้ เออ
แม่จ๋า
นั่งดีๆนั่งดีๆตัวแกว่งเองเก่งเลยใช่ไหม โอ้ ขี่ชิงช้าอยู่ไหนเถียงนากันใช่ไหม
อาจารย์ เขียนนายจอย
ไม่ใช่เถียงนายายคุณ
เขียนนายอะไรกู
เถียงนายายจ่อยตรงนู้น
เขียนนายจะจอยตรงนั้น
เสียงงาน
นายจอยนายจอยมา
อ่า ค่ะ โอ้
ฟิว
แต่แม่เอาไปบ้านด้วย ตัวแบ่งได้ไหม เอานั่งดีๆที่ตะมันต่ำไปไหมล่ะเอาขึ้นอีกไหม เอาขึ้นอีกไหมลูก
แม่แข่งเดียว
ได้ยัง เอาไหมแข่งกันนะ หนึ่งสองสาม เออ
พี่เต๋อพี่ตาใกล้ๆเลย ต้องเป็นใกล้ๆ
ใกล้ๆเลยใช่ไหม
ต้องเป็นนั่งดูนั่งเก็บแบใกล้
หนึ่ง ผ่านโอ้โห ตัวแข็งแรงมากเลยค่ะโอ้
แม่จ๋า
แรงๆใช่ไหมตาแรงๆนะ เออ
เที่ยวเออติ้ว ติ้ว
ปิ้ว
ติ้ว ติ้ว
ปิ้วนะโอ้ยันตัวแก่งเก่งมากเลยโอ้โห
แม่เที่ยวสิ
เอาแรงแล้วนี่ นั่งดีๆสิขาขาขึ้นดีๆ
เล่นแม่เที่ยวไอ้นั่งยืนนั่งอ่ะ นี่
ตัวโยโย
เที่ยวสิเที่ยวสิ
ตัวงอ พี่ยินตัวงอขา เอ้า
การตอนก็ได้
เอาถอดรองเท้าถอดรองเท้าออกยัง เออเอายังได้ยัง
เอาละ
โอเคนั่งดีๆยัง
ดึง
ขยับตูดเข้ามาอีกสิ ขยับตูดเข้ามาอีก ลุกขึ้นก่อน อ่านั่งลงอย่างนี้ได้ยัง ได้ยัง
เอาแล้ว
โอเคแล้วนะ ตาไปแล้วนะตานะ
ที่เป็นแดง
เออ เออ
เป็นนังแดงนะไปใกล้
เออ โอ้โห ขี่เก่งมากเลยโอ้โห
ฝาก็เก่งเหมือนกัน
เออเยตาก็เก่งเหมือนกันเยตาก็ขี่เอง
ตุ๊กไหนตุ๊กตุ๊ก
ฮะหยุด
หอยหอยหอย
หอยอะไรระวังพี่
อืม
หอยมันตายแล้วอันนี้
อืมหอยน้ำนั่ง
เออเน่าแล้วนั่งดีๆ
มันเป็นน้ำเป็นเปลือกมัน
ไปยืนอย่างนั้นมันก็ตกละตา ได้ยัง
ที่โตที่โตเก่งแดง
เอาขาเข้ามาอีก
ไม่โตเก่งแดง
ค่ะ ได้ยังตา
อะแดง
เอานะ หนึ่งสองสาม <laughs> โอ้ยหัวมาอย่างนี้
ไอ้หนูได้จะ ตอนเห็นเจเลย
เออมองเห็นใช่ไหมเออนะมาแล้วนะ
เย้
แรงแรงแล้วนะ
นี่
พี่แข็งแรงมากเลยหนึ่งสองโอ้โห
เย้
หนึ่งสองสามโอ้โห เหินไปหาเลย เหินไปหาเลย เสียงหน้าตาจะฟังแล้วเนี่ย
ตั้ง เสียงใกล้พังแล้วตัว
ไม่ฟังใช่ไหม
มันไม่ตังหรอก
อืมไม่ฟังก็ไม่ฟัง โอ้โห เอาเงี้ยตัวแกว่งแรงมากเลย หนึ่งโอ้โห สุดยอดเลย
เฮ้ย
ระวัง ระวัง ดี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  เย็นไหม
เต้น
เย็นเหรอ
กินโตกินโตกินโตไม่นั่งไงกินโตกินโตไม่นั่งไง
มาเปลี่ยนกันไหมล่ะแต่ไปนั่งอันโน้นไป
เสียงง่าย
อ่ะแม่กลวยให้อันโน้นนะแม่กลวยโน้นให้อ่ะลงมาแม่เอาให้นั่งไปนั่งตรงนั้นแม่กลวยให้อ่ะนั่งเลยอ่ะลงจอโอเค ไปนั่งตรงโน้น นั่งให้ดีเดี๋ยวแม่พานั่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่งตาจะพาล้มเดี๋ยวอย่าเพิ่งนั่งมันจะหงายหลังนะ เองทำไม่เป็น ดูดูตูด เอาเดี๋ยวตั้งตัวก่อน เอานั่งนี่
ของที่ของที่นำมาเป็นแดงไม่ได้เลย
เออเอามือใส่
มันแดง
มือใส่จับตรง
มันแดงมันดำเลย
อะไรนะตัก
แม่จะเป็นแดงไม่ได้
เอาได้ยัง อ่ะหนึ่งสองเออ
มันแดงไม่ได้ไม่แดงเราไม่เอาไม่ได้
เออ แม่มาตามมาทางนี้ทั้งนั้น นั่นน่ะแนวนี้เยอะ ตานั่งดีๆ
นี่ตูดเจ๊แก
พลิกให้มันถูกพลิกให้มันถูกล่ะ ดูก่อนดูก่อนอย่าเฝ้า ดูดีๆอ่าจับขึ้นเออจับตรงนั้นขึ้นเออนั่งทีนี้ตูดนั่ง มันไม่ถูกดูดีๆก่อน จับไม่ถูกข้างนะมันจะพาคว่ำนะโอ้ย บอกว่าให้จับให้ถูก จับไม่ถูกอ่านั่ง เออ เออ <laughs> ตาได้ยัง ตายังนะตาเด้อ อ่าแรงแรงเลยนะ <laughs> พี่แรงดียังพี่จับดีๆเออ โอ้โหนนพี่แรงมากเลย
สอง เจ็ด เอ้ย เอ้ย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  เสียงอะไร
พี่แรงแรงไงเสียงยายาเดี๋ยวพังมันนะโต
มันจะฟัง มันจะฟังเนื้อเด็ก เฮ้ย เสียงอีกแล้ว จ๋า
ค่ะเก่งค่ะลูก เก่งค่ะ
เสียงอะไรจูน เสียงอะไรจูนน่ะ
ค่ะ
เสียงอะไรจูนน่ะ เนี่ยมันคือมันคือจีตา
พี่ไม่แดง สีฟ้าครับ
จีสีดัง ดูจี
จับสูงสูงจับสูงสูงเออ
ดัง
เก่งค่ะเออยกขาขึ้นสูงเลยยันโตทำแรงๆอย่างนี้เบี่ยงไปแรงๆ ไม่เอาเอาขาเบี่ยงแรงๆเอาขาเบี่ยงแรงๆขายกขึ้นเออ ยกตูดขึ้นแรงๆเออเอาตูดเบี่ยงแรงๆเอาเอาตูดแรงๆเอาไม่เบี่ยงเอ้ยโอ้
แย่แล้ว
เก่ง เก่งมากค่ะ เก่งจังเลย
ไอ้
มือมือมือแม่แกว่งอยู่แต่เอามือลงทำไมล่ะ
เขาก็รู้สีดำ
สีดำเมื่อไหร่ค่อยไปล้างค่อยไป
แม่ ดูที่บ้านมันพังพอด
อย่าเอามือลงไปโอ้ยมือก็หัก
ี บ้านมันพัง
มันเถียงนาเถียงนาวัว
กินน้ำวัวแล้วก็น้ำบ้านน้ำพัง
อืมบ้านวัวจะพัง
บ้านวัวกัน บ้านวัว แม่ตาวัวกระตัง พี่แข็งแรง แม่ตรงยันนั่งกระเจีย งอไม่เห็นเลย
ที่เหนื่อยแล้ว
แล้วกดเดินไปนายเลย
มาแข่งที่บ้าน จะกลับบ้านมาแข่งที่บ้าน
เอาไปแขวนที่บ้าน
ดินไหนแม่แต่ดินไหนมั่ง
ผมจะเอาไปด้วย
ดินไหน
ตอนนั้นไม่ได้นะไม่ตรงเลย
ทำมันตรงๆสิค่อยนั่ง นั่งมันตรงๆก่อน ให้มันตรงตรงตูดก่อน เออ นั่ง ดึงขึ้น
แม่แต่ดินไหนนะแม่แต่ดินไหน
เออนั่งทีนี้ เออ
แม่แต่ดินไหนเลยล่ะ
นั่งลงก่อนเอาตูดนั่งลง เออ ดึงขึ้น โอเค โอเค เออ โอเค เออ ดึงอย่างนั้นแหละ เออ เก่งค่ะ เออ อืม เออ อืม
ไม่เต้าจะดันเหนือตัง ไม่เต้าจะดันเหนือตัง เออ เอ๊ะจากกัน แม่แดงแดงเลย แดงแดง
พอยางแรงพอยาง
ไม่โต
เอามืออย่าเอามือลงนะ เข้าใจไหม
ที่เจออันเขียนนี้หลัง จะแบ่งเอง
เอามาแบ่ง ไว้ไว้ ดึงดึงแม่ เดี๋ยวรอ รอ จับ ดึง เออ
ยังไม่ได้กระจกกระจกตรงนี้
อ่าจับมันก็จับมันก็จับ มันก็ปล่อยลง เออ
อ่ะกระจกกระจกกระจก
เดี๋ยวพี่จับให้ เดี๋ยวพี่จับให้ ตาจับตรงโน้นดีๆ
อืมจับ
เออไป โอเค เออ นั่นแหละ เออ เออ
อ่ะอ่ะต่อ
ตัวยังแดง
เออพอแล้วพอแล้ว
ต่อไปตาพี่
เอาตาพี่มั่งเอาลุกขึ้นมาตาพี่มั่งตาไปนั่งตรงนู้น ตาตัวไปนั่งตรงนู้นแม่กลวยให้ให้แม่กลวยให้ไหมล่ะ แม่กลวยให้ไหม เอานั่งเลยแม่เอาอันนี้มามัดนู่นมันมีอันมัดใหม่อยู่ อ่ะเอานั่งเอาเชือกมา เอานั่ง ตาจะนั่งนะใช่ไหม เอานั่งดีๆ นั่งลงตุ นั่งลงก่อน จับนี่ จับนี่ เออ หนึ่งสองสามปล่อยขาขึ้นสิ <laughs> เออ ไปยัง หนึ่งเอาไว้ให้หนึ่ง หนึ่ง
จับเอ็น
ไป
ดูนะ ดูนะ
จับดีๆสิ
ดูนะ
เออ
ตุ๊กกี้
เก่งมากอีตานะ
ตุ๊กกี้
เออตาก็เป็น
ตุ๊กกี้
เออ
ตุ๊กกี้ดูได้ ตุ๊กกี้
เออ
ตุ๊กกี้ตุ๊กกี้ดูได้ ตุ๊กกี้
เบาๆนะเบาๆนะ หนึ่ง <laughs> เก่งมากลูก
เราไม่เปลี่ยนแล
เออ้เออ
ว ป้าพังแล้ว เอ้ยน้ำยังแย่เกิน
เอาเหรอเบาๆเหรอ พอยัง
เอาแล้ว ไม่ต่อเลย ไม่เอาก็เป็นที่บ้าน
เอาไปด้วยที่บ้านเหรอเออเดี๋ยวเอาข้าวไป เอา bye bye ก่อน
อันนี้ดานังได้อูอีเลยนังไม่ต่อ
โตหันมาตาหันมา bye bye โตหันมาก่อน
นี่นังไม่ต่อ
เอามานั่งตรงนั่งลงนั่งลงเอา bye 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 นั่งลง
ปิด
เออ โอ๊ย
ปิด